ล้างเล้ากันหน่อยครับเพื่อนๆมอมเหลือเกิน นะครับพร้อมกับปั่นอาหารไปด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปดูเลยนะครับ
ตัวนี้ แต่ว่าคงไม่สะดวกที่จะถ่ายทำ ตอนช่วงล้างเล้าอ่ะ ให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะเพราะว่าก็ ล้างอยู่คนเดียวครับเพื่อนๆล้างคนเดียวแล้วก็ ปั่นอาหาร ลงถังไปด้วยเพื่อนๆ ปั่นไปด้วยล้างไปด้วยเพราะว่า เอ่อ มันจะทำทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปดูถึง รูปร่างของหมูเราก่อนล้างกับหลังเล้าแล้วกันเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเริ่มล้างนะครับเพื่อนๆเราก็ไปเปิด น้ำตรงท้ายร่องส้วมเนี่ยเพื่อนๆ เอ่อท่อที่เราเสียบรูระบายลงบ่อพักอะเนาะ แล้วก็ ไปเปิดวาล์ว วาล์วแรกตรงนี้เพื่อนๆแล้วก็ ลากสายยางมาตรงนี้ก่อนเพื่อนๆสายยาง ล้างเล้าอะเนาะ จาก เอ่อวาล์ว ตัวแรกอะเพราะวาล์วในการล้างมันจะมีสองจุดใช่ป่ะที่จุดที่หนึ่งกับ จุดที่สองกลางเล้านู่นอ่าพ่น ให้ทั่วไปก่อนรอบนึงนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ มีความ ชื้นภายในตัวเล้า เพื่อจะได้ล้างออกง่ายๆเนาะ ทั้งบนตัวหมูแล้วก็ตามพื้นอ่ะเพื่อนๆตามพื้นที่หมูนอนอ่ะ ก็ไล่ฉีดฉีดให้เปียกทั่วไปก่อนหนึ่งรอบก่อนใช่ป่ะ แล้วก็ ค่อยกลับมาล้างจริงอีกที โดยการพ่นไปจนสุดคอกสุดฟาร์มโน่นเลยหนึ่งรอบเนาะเพื่อน ด้วยการใช้ ท่อแรกตรงเนี้ย เปิดวาล์วแล้วก็ มาเปิดปั๊มตรง ด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆปั๊มเนี่ยเนาะตรงประตูทางเข้าจะมีปั๊มหนึ่งตัวแล้วก็ มีปั๊มหนึ่งตัว แล้วก็ ตรงกลางเล้าจะทำสวิตช์ไว้อีกตัวนึงเพื่อสะดวกในการใช้งานเปิดปิดถ้าเกิดเราอยู่ไกลตู้แรกเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพศผู้ก่อนล้างนะครับเพื่อนๆเอ่อ มันก็ ไม่ได้เปื้อนได้มอมอะไรมากมายอ่ะเพื่อนๆแต่ว่า เอ่อตรง ตาม พื้นอ่ะเพื่อนๆทางต้นของคอกอ่ะ ต้นของคอกอ่ะเนาะ มันจะมี พวกตะกอนพวกนี้ แล้วก็มูลอุจจาระหมูนิดหน่อย ก็ อาจจะเป็นต้นเหตุของ ให้เกิดแก๊สภายในตัวเล้าเราไง เพราะว่าพื้นเรามันจะไม่ไม่แห้งสนิท เพราะว่า มันยังมีคราบ พวก เอ่อเป็นผงเป็นผงเล็กๆอ่ะเพื่อนๆก็เลยจะล้างตาม คำแนะนำของคุณหมอ นะครับอันนี้คือสภาพก่อนล้างนะครับเพื่อนๆมันจะมีเศษที่ติดตัวหมูมาด้วยไงที่หลังจากลงจาก ส้วมหมูแล้วใช่ป่ะแล้วก็ขึ้นมานอนตามเนี้ย มันก็จะมา ทำให้พื้นนี่ ไม่เป็นเฉพาะพื้นปูนไงมันก็เลยแห้งยากนะครับเพื่อนๆก็เลยจะล้างสักหน่อยวันนี้ แล้วก็ปั่นอาหารไปด้วย อันนี้คือสภาพเพศผู้นะครับ แปดโมงเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปั่นอาหารแล้วก็ล้างไปด้วยเลยพร้อมกัน เพราะว่าก่อนล้างเราจะต้องพ่นก่อนเพื่อนๆ เพื่อจะได้ล้างง่ายๆคือ พ่นไปสุดนู่นเลยซ้ายขวา อ่าฝั่งซ้ายนี่เพศผู้นะ ส่วน ฝั่งขวานี่เพศเมียเพื่อนๆ จะสวยหน่อย ก็ จะไม่ ดำเหมือน ตัวผู้ เพศผู้ก็จะ เอ่อไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อย อย่างที่เห็นเห็นนี่แหละเพื่อนๆอาจจะมอมหน่อยเนาะก็เลยจะต้องล้าง ส่วน ตอนช่วงล้างคงไม่สะดวกเนาะ ที่จะถ่ายทำ แล้วก็ เดี๋ยวจะถ่ายช่วงก่อน ก่อนล้างกับ หลังจากล้างเสร็จเนาะให้เพื่อนๆดูอีกที พร้อมๆกับปั่นอาหารไปด้วย นะครับเพื่อนๆ ก็สภาพโดยรวมตอนเช้าที่เข้าฟาร์ม ฝั่ง เพศผู้ เอ่อ อาหารก็จะเกือบหมดถังนะครับเพื่อนๆบางถังก็จะดังก้องแก้งก้องแก้งเลย เพราะว่า จะหมดแล้ว ถ้ามาช่วงเก้าโมงก็อาจจะหมด พูดถึงสภาพโดยรวมของหมูเนาะ เพศผู้แต่เพศเมียเขาก็ เรียบร้อย ยัง ดูสะอาด ถ่ายเป็นที่เป็นทาง นะมุมไหนมุมหนึ่งใช่ปะ ตัวเขาดูดีอยู่ นะครับแต่ เราก็จะล้างไปพร้อมกันเลยทั้งเพศผู้และเพศเมียเนาะ เดี๋ยวยังไงผม เริ่ม ล้างเล้าแล้วก็ปั่นอาหารสักพักนะครับ แล้วหลังจาก ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ เอา ภาพหลังจากช่วงล้างแล้วแล้วอ่ะมาให้เพื่อนๆดูอีก นะครับ เสร็จไปแล้วครับเพื่อนๆสำหรับภารกิจ การล้างล้าวหมู พร้อมไปด้วยกับการปั่นอาหาร ของคนเลี้ยงหมูอย่างเรานะครับ ก็เลยเอาภาพ หลังจากที่ ล้างเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆเอามาให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดู ระหว่าง ก่อนล้างกับ หลังล้างนะครับเพื่อนๆว่า เพศผู้ของเราจะ ดูดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นเพศผู้นะครับเพื่อนๆ ส่วนขวามือที่จะเป็นเพศเมีย นะครับ ก็ นอนกันเป็นกลุ่มเลยเพื่อนๆเพราะว่า พัดลมเราไม่ได้ปิดเนาะ ก็ ล้างเสร็จใหม่ๆก็อาจจะหนาว ก็เลยนอน เบียดเบียดกันอย่างนี้เลยเพื่อนๆเพิ่งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เอง ก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้รับชม ถึง ความน่ารักของหมูในช่วงที่ไม่มอม เนาะ แล้วก็ พื้นที่ผมว่ามัน มีพวก คราบของมูลอุจจาระของหมูเราอะ ที่จะทำให้พื้นชื้นอะ เราก็ล้างออกไปหมดแล้ว นะครับ ก็ตอนนี้พื้นก็จะไม่อมความชื้นแล้วเพื่อนๆก็หลังจากพื้นแห้งเสร็จตัวหมูแห้ง ก็ ไอร้อนก็จะไม่ขึ้นจากพื้นนะครับเพราะว่า มันจะไม่อมความชื้นเอาไว้ ปูนก็จะแห้งเนาะ ก็จะทำให้หมู สบายตัวขึ้น รวมทั้งแก๊สแล้วก็อุณหภูมิภายในตัวแล้วเราก็ จะนิ่งๆอยู่ในระดับที่ เราตั้งเอาไว้ด้วยเนาะ เพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องราวของ เอ่อภารกิจการล้างล้างหมู พร้อมกับปั่นอาหาร ไปพร้อมกันเลย สองเรื่องในครั้งเดียว ดูอาหารไปด้วย แล้วก็ ล้างตัวหมูไปด้วยเลยนะครับเพื่อนๆก็ จะ เริ่มตั้งแต่ประมาณ แปดโมงครึ่งเก้าโมงอ่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเพื่อนๆใช้เวลาสองชั่วโมงเนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งเรื่องปั่นอาหาร แล้วก็ ล้างตัวหมู เอ่อ แล้วก็ผมจะดูเรื่องน้ำหยดก่อนแล้วก็ผมค่อยปั่นอาหารแล้วก็ ล้างตัวหมูไปพร้อมกันเลยเนาะ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของการเลี้ยงหมูเนาะ ไม่ว่าจะ ในส่วนของการดูแลรักษา ก็ อุปกรณ์ในการเลี้ยงดู ถ้าเพื่อนๆมีคำถามที่ สงสัย เพื่อนๆก็สามารถจะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์อะเนาะ ให้กับเพื่อนๆเราคนอื่น ในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ